เอาบ้าใส่ขาหน้าปก
เฮ้ย
เอาถือ
มันเยอะเปล่า
อันนี้บ้านนาไว้เฮ็ดไว้หน้าปก
เจ้าเฮ็ดให้ทั่วลงไปเลยนี่
ด้วยอย่าง
พร้อมกัน
โอ้ยไม่กินเยอะหรอกค่ะเอาไว้ให้ลูก
จบอยู่หลัง
อันนี้สอง
แจ๋ว
FC ปฐมวัย แม่ลุงสนับสนุนมาลัยน้ำใจ
อ่ะโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
ได้พบพ่อ
เอ๊ะโบกมือเลยลูก
กับพ่อผู้หัวหน้าว
เอ๊ะยกมือสูง
ง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงและเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่
แจ๋วแจ๋ว
ต่อไป
บัดเวลาถามลองบ่ได้พ่อคน
พอได้ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้าง
<laughs> แต่พอได้ยืนจับกลุ่มกันลองได้หมดทุกคน
บ่คืนว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเถื่อมี FC นำเขา
ไปอีกรอบหนึ่งดิบัดนี้เขากันแล้วบัดนี้ อย่า
ผู้สนับสนุนหลักแม่ลุง
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง
ยกมือด้วยยกมือสูงๆเร็ว
เหมือนฟ้า ประทาน
เร็ ว
พาฝันเหมารถมาส่ง
ใครไม่ชูมือไม่ให้ตังค์
ให้ได้พบ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงและเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเถื่อมี
ไอดอล
FC นำเขา
อันนี้ผู้จัดการผมครับนี่ผู้จัดการอันนี้ผู้จัดการเมื่อผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการ
ลงตาสูงป่า ให้ช่วยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หา
ไปก่อน
จะล่วงหรือจะรอด
ไวครับ
แถมได้ไหมแถมอีกเพลงได้ไหม
รอดูผู้สนับสนุนนะครับ ผู้สนับสนุนเราได้เตรียมมาลัยน้ำใจไว้แล้ว
อันนี้ร้องเพลงนะไม่ได้เคารพธงชาติ
<laughs>
อันนี้ร้องเพลง
นี่ครับ
งามบ่
ไอ้
งามพอดีตัวเลย
นี่เป็น
เอ้า
แรงเอาไป
เอาอันนี้ตัวจริงมาหรือตัวปลอมมา
ตัวจริง
แต่ว่าไม่ต้องเผา
อีกรอบโอเคตัวจริงมาแล้ว
นั่งสุดน่ะ เบิ่งดี
เอารอบนี้เต็มที่เลยลูก พี่อุ๋งอิงมาแล้วอ้าว
เย้ผิวก่อน
FC น้องอุ๋งอิงนะครับ
เด็กตา ดำดำก็พุทธม 3 จบกศ
มีแววมีแวว ไม่หนาคืออุ้งอิงแค่
น ภาพจำคือหน้าแม่
หนาคืออุ้งอิงอยู่ตัวนี้
กับน้องเพียงลำบาก ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ
ตั้งใจมาก น้องๆตั้งใจมากเลย
ลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คืนว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้
สังเกตหน้าตาพ่อยกครับ ผู้จัดการส่วนตัวผู้จัดการ ผู้จัดการต้องดีใจจนน้ำตาไหล
FC
ยัง
นำเขา
ผู้จัดการส่วนตัวครับเริ่ม
ยกมือขั้นสุดท้ายยกมือ
อาการหนัก
ลงตาม
เอ้ ยสั่งละ
ป้า ไปเชียร์หลานสาว
พร้อมกัน
หอบฝัน มาลังมาลัง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดลูกสุดยอด
บอกง่ายปานนี้ก็ได้เสียมาไล่แล้ว
ยอด
เตรียมอะไรเด้อ
โอเคโอเค
<laughs>
ขอบใจมากลูกเงินอยู่ใส่เงินเงินเงิน
เอา
ครับงานนี้
เงินเงินเงินอยู่ใส่บัตร
เงินอยู่ใส่เนอกบาท
เอาท่องก็ได้ครับกองก็ไปก่อนครับ
ไปเรื่องมาซื้อลอตเตอรี่ว่าต้องหันนี่
เอ๊ะไม่มีสัจจะเลยนะ
ลอตเตอรี่ไม่ใส่เอาลอตเตอรี่
เป็นแม่ภาษาอะไร
ได้ด้วยแม่
บอกให้ร้องก็ร้องให้เบิ่งแล้วบอกให้ยกมือก็ยกน้ำ
ตามสัญญาตามสัญญา
พูนเบิ่งทีละนี่ละ
ก็มี400
นี่ละแม่ลุง
เอาใครคนสุดท้ายเอา มีกี่คน ใครมี มันมี400ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ผู้จัดการวงครับ
เอาทำไงดิ
โอ้ น้องยิ้มเลยน้องเอ้ย
เอามีสิทธิ์ได้6 ล้านนะลูก
นั่นเออ
เออถ้ามันไม่ถูกมาจะได้อะไรกระดาษใบเดียวใช่ไหม
แม่ ไว้เอามาแลกเงินสด เอาไปคนแรกมา แม่จะให้
แม่
มาแม่อันนี้
คนละ 100
แม่ยก
ถ้าแม่
เอาคนไหนเอาเข้าแล้วมา
ให้ไม่ครบคนแสดง
แม่ยกก็ได้
คนสุดท้ายได้ลอตเตอรี่เอาเร็ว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 
ว่า
<laughs>
เอาใครเอาก่อนเอา
ครับผม
เอ็ดเอ็ด นี
เอามาล่อตเตอรี่เอามาให้ขอเอาเงินให้เล็กน้อย
ผู้เสียสละ เอาลอตเตอรี่บอกให้ลอตเตอรี่2 ใบ คนสุดท้ายเสียสละอ่ะ120
เอ้ย
คนที่เสียสละโอเคลูก
พอลงมาเที่ยวหลายแล้วนั่นคือปัจจัยใจมากไหม
นะ
เฉียดเฉียดใจมาก
โอ้ยเดเตอร์น้ำมัน
ตามเบิ่งล่ะ
เดเตอร์น้ำมันรถขี่ล้ออ้อมไอ้สามตำบลกับบ่เหมิดดอกแนวนี่
จะไปเต้นรถแห่บ่ลูก จะไปเต้นรถแห่บ่
อันนี้คือสังกัดพ่อลูกเหมือนมาครับนี่นักร้องในสังกัดพ่อลุง
นี่
แน่แดดกำลังอ่อนนี่ไปเต้นรถแห่พอดีเลยนี่
สนับสนุนเติมน้ำมัน
แม่ลุงอ๋อแม่ลุง
แม่ลุง
เดินทางปลอดภัยนะลูก
จะมาเบิ่ง
แม่ลุงผู้สนับสนุน
ขี่เบาๆอย่าให้ใครแซง เข้าใจไหม
ห้ามเบรกใช่ไหมแต่เบรกได้ไหม
แค่นี้แต่เบรกหลังนะอย่าแตะเบรกหน้านะ เดี๋ยวหัวสัก
ดูวันสัก
เยาวชน เราต้องค่อยๆอ่อย
เนี่ย
วันนี้เพชรงาม
เอา
FC ปฐมวัย
งาม แต่ก็ฟังไว้เยอะอยู่ยังไม่ขึ้น หัวบัว
ว่าบัว
ไปแล้ว ดีใจป่ะครับ
FC ปฐมวัย
เอา
อยู่ไปอยู่เสียเงิน500
มาครับมา
อยู่ดีบ่ว่าดี
เงินเดียว
หล่อเด็กหน่อย อยากฟังเด็กหน่อยร้องเพลงผลสุดท้ายได้ใจมาไล่
แม่นอันไปหอดไม่อยู่สิบเด้
เอิญมาอีกเด้อ
<laughs> จ้าพูด
ตาย
<laughs> จ้าเขาอ่ะ เอิน
แม่ลุงแม่ลุง
เมื่อวานขึ้น
แม่ลุง
ครับรถ
เขาสิเอินมาอีกได้แม่ลุง
เมื่อวานขึ้นแล้ว
เตรียมไว้เด้อมาไล่นำใจนั่น คักขนาด
สนุกสนานนี่ฮะ
กวนเขาไปนำมาอีกเราพ่อลุงเอ้ย
แม่น้องเอิญมาอีกเฮ็ดจังได๋พ่อ
นะ
<laughs>
บุญแล้วบักเนี่ยตัวบุญแล้ว
เอ้ยบ่เกี่ยวเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หน่อยได้บัด